สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับผู้ที่กำลังรับชมรับฟังนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่องเดี่ยวกับคอมครับ มหากาพย์ปัญหาที่ของคนใช้คอมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีลบภาษาในเครื่องนะครับ ซึ่งมีคอมเมนต์เข้ามานะครับบอกว่าไม่สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ เมื่อกดเปลี่ยนภาษาในครั้งแรกนะครับ จากไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วเมื่อจะกดเปลี่ยนภาษาจากภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งสาเหตุนะครับก็อาจจะเกิดจากที่เรานะครับเข้าไปกำหนดภาษาแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ หรือว่าอาจจะเกิดจากตัว Windows ของเรานะครับ มีการอัปเดตนะครับทำให้มีภาษาเพิ่มขึ้นมาครับ ซึ่งวิธีการเช็คนะครับว่าในภาษาของเรานะครับ มีมากกว่า สอง ภาษาหรือเปล่านะครับ ให้คลิกไปที่มุมล่างขวาตรงนี้ครับ เพื่อเป็นภาษานะครับ อย่างเช่นตรงนี้ของผมก็อาจจะเกิดจากเนี่ยครับภาษาของเรานะครับ มีมากกว่า สอง ภาษาขึ้นไปครับ มันก็จะทำการวนไปเรื่อยครับ เอาเลยครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาแรกก่อนนะครับ ให้ทุกคนนะครับ คลิกซ้ายนะครับที่ภาษาตรงนี้นะครับ แล้วเลือกไปที่ language preference นะครับ แล้วเลื่อนลงมาครับ จะมีภาษาที่แสดงอยู่นะครับ ให้เราทำการลบภาษานะครับออกไปนะครับ ให้เหลือภาษาที่เราต้องการใช้งานนะครับ ครับ เมื่อเราลบไปแล้วนะครับ ก็กลับมาดูที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเหลือภาษาที่เราต้องการใช้งานนะครับ แค่เพียงสองภาษานะครับ เมื่อเราลองทำการกดปุ่มตัวหนอนเพื่อลองสลับเปลี่ยนภาษาดูนะครับ ก็จะสามารถสลับภาษาได้นะครับ แต่ถ้าหากใครนะครับไม่สามารถลบภาษาได้นะครับ ผมก็มีอีกหนึ่งวิธีครับ เป็นวิธีที่ใช้ลบภาษาได้เหมือนกันครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรามองไปที่มุมล่างซ้ายครับ ตรงที่เป็นแว่นขยายตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์ไปว่า PowerShell ครับ แล้วกดคลิกเข้าไปครับ จะแสดงหน้าต่างเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ โดยผมจะมีชุดคำสั่งนะครับ แปะไว้ให้ตรง description นะครับ สามารถ copy แล้วสามารถทำตามผมได้เลยนะครับ โดยชุดคำสั่งแรกนะครับ จะเป็นการตรวจสอบภาษาที่มีภายในเครื่องของเรานะครับ เมื่อเราทำการก๊อปวางตรงนี้นะครับ ให้กด enter หนึ่งครั้งครับ จะแสดงภาษาที่เราใช้อยู่ในเครื่องนะครับ ซึ่งตอนนี้ในเครื่องของผมนะครับ ใช้ทั้งหมด สี่ ภาษานะครับ โดยภาษาที่ผมต้องการกำหนดใช้งานจริงๆ มีเพียงแค่ สอง ภาษานะครับ โดยเราสามารถนำคำสั่งชุดที่สองนะครับ copy แล้ววางตรงนี้ได้เลยครับ แล้วกด enter หนึ่งครั้งครับ และเมื่อเราทำการตรวจสอบภาษาอีกครั้งนะครับ ก็จะพบว่าจากที่มี สี่ ภาษาด้านบนนะครับ ก็จะเหลือเพียงแค่ สอง ภาษานะครับ นั่นก็คือภาษาอังกฤษและภาษาไทยครับ และเมื่อเราลองทำการกดปุ่มเปลี่ยนภาษาดูนะครับ ก็จะเหลือแค่ภาษาอังกฤษและภาษาไทยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการลบภาษาภายในเครื่องนะครับ ที่มีมากกว่า สอง ภาษานะครับ ให้เหลือภาษาที่เราต้องการใช้งานจริงๆนะครับ โดยสามารถทำการกำหนดจากชุดคำสั่งที่ผมทำการแปะไว้ตรง description ให้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ แล้วก็เช่นเคยครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังประสบปัญหากับการใช้คอมนะครับ ก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาให้ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ